รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป
โอ้ยเป็นไร
พัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้
มันลื่นว่ะมันลื่นล้มว่ะ
โอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมี
เอา ไอ้ห่านี่ ยังไงนะ
พี่ผมนับถือพี่ยังเลยพี่
ไม่เป็นไรน้อง เอาเราเล่นมากลมดิ
อ๋อได้ครับได้ครับ พี่สั่งนี้พี่ เอาอีกไหมครับพี่
มาแล้ว
ครับ
เฮ้ยเรา วันนี้ วันเกิดกู ไม่คิดจะฉลองให้กูหน่อยเหรอ
เอานี่
เฮ้ยคนแก้วดิเฮ้ย นามันเกิดกูร้องเพลงฟังสักเพลง
ไป
คาราบาว ค่ำคืนนี้มีดวงดาว เจิดจ้า ร้องไงต่อวะ
วันนี้มีอีกแล้ว
ตบมือดิสัตว์
ต่อเลยต่อดิ
มึงต่อให้กูเลย เฮ้ยเมื่อวันเกิดกูอะยกสักหน่อยนะเพื่อนมาสักแก้ว
ไม่เอาอ่ะเต้ยกินเหล้ามันบาปอ่ะ
มาเบอร์อะไรกินกันทุกวันเนี่ย สักหน่อยเพื่อน
ไม่เอาอ่ะเต้ยกินเหล้ามันบาปอ่ะ
เฮ้ยบาปเบอร์อะไรไม่บาป
บาป
กินมาเนี่ยไม่บาปนะ
บาปไปเลย
ไม่บาป
ไม่บาปมึงดูดิ ไม่บาป จะบอกมึงบาป
กระถินเมาเป็นกระถินบาป
บาป บาป
บาป บาปอีหลีบ่
บาปอีหลีติ
บาปนะจ๊ะ
การดื่มสุรานะครับ มีผลกระทบทั้งตัวคุณเองและคนรอบข้างของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าดื่มเลยครับสุรา เมาแล้วขับโดนตำรวจจับนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอดูเบื้องหลังนั้นเจ๊ะ บาปอีหลีติ
บาปอีหลีติ คนยังนะ
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดใกล้ด้วยสายตา